ความพิเศษคือขนมปังเนี่ยอบด้วยนมเนยอยู่แล้วนะครับ มีความอร่อยทั้งตัวขนมปัง ไม่ใช่อร่อยเฉพาะไส้สามไส้นี้คือคนซื้อซ้ำบ่อยที่สุดครับผม สวัสดีครับ ชื่อไก่นะครับจิตชีพไส้โง่ครับผมหรือพี่ไก่วง Baby Bull ครับผมเป็นตัวแทนขายขนมปังลุงชัยอยู่เขตพระโขนงครับผม ครับรู้จักขนมปังลุงชัยได้ยังไงนะครับ ก็เริ่มจากเพื่อนซื้อมาฝาก ซื้อให้ลองทานแล้วทีนี้เราลองทานแล้ว มันอร่อย อร่อยเสร็จแล้วแต่ทีนี้เพื่อนบอกว่ามันเป็นของต่างจังหวัดมาจากราชบุรี เราก็เลยสนใจบอกเพื่อนว่า ถ้าเราจะขายทำยังไง เพื่อนก็บอกว่าลองดูที่เพจเลย มีการแนะนำสินค้าหรือวิธีการเป็นตัวแทนขายอยู่ในเพจเลยครับผม ความพิเศษของขนมปังลุงชัยต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆ ความพิเศษคือขนมปังเนี่ยอบด้วยนมเนยอยู่แล้วนะครับ มีความอร่อยทั้งตัวขนมปัง ไม่ใช่อร่อยเฉพาะไส้เขาจะเน้นไส้ที่พอดี ความพอดีความ balance ระหว่างขนมปังกับไส้สามไส้ขายดีประจำร้านนะครับ แน่นอนครับตอนนี้นะครับมะพร้าวนะครับ แล้วก็ชาไทยอัลมอนด์ช็อกอัลมอนด์คือสามไส้เนี่ยมันขายได้ตัวมันเองเลยนะโดยแบบที่แบบว่าผมไม่ต้องแนะนำลูกค้าเลยสามไส้นี้คือคนซื้อซ้ำบ่อยที่สุดครับ ถ้าใครอยู่ย่านพระโขนงนะครับ อยากจะมาอุดหนุนติดต่อได้ที่เบอร์นี้ครับ เบอร์ผม ข้างล่างนี้เลยนะครับผม